แต่ว่าความจริงแล้ว
ลูกแค่อยากให้พ่อกับแม่บ่ต้องคิดและบ่ต้องห่วงลูกดอกว่าลูกสบายดี
ลูกสบายดี แค่นั้นเอง
จากกรณีเหตุการณ์อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้นค่ะต้องบอกว่าทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับหลายๆครอบครัวหลายบ้านค่ะต้องสูญเสียลูกที่รักสูญเสียหัวหน้าครอบครัวสูญเสียเสาหลักของบ้านและญาติที่รออยู่ผ่านแต่ละนาทีไปเนี่ยต้องบอกว่าแทบใจจะขาดเลยก็ว่าได้เหมือนกับเด็กสาววัย สิบเก้า ปีคนหนึ่งค่ะที่กลายเป็นเด็กกำพร้าเนื่องจากว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ค่ะ คืบหน้าล่าสุดค่ะเหตุอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ถล่มนะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังคงไร้ความชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะผ่านมาแล้วหลายวันขณะที่ผู้รอดชีวิตเองเนี่ยยังต้องเผชิญกับความยากลำบากค่ะไม่มีรายได้ไม่มีงานทำอีกทั้งยังไร้เงาผู้มีอำนาจเข้ามาดูแลอย่างจริงจังค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะนักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังในฐานะตัวแทนจากมูลนิธิองค์กรทำดีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบจากสตง.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าจนถึงวันนี้คนงานไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีใครมาพูดคุยหรืออธิบายว่าจะช่วยเหลืออย่างไรสตง.หายไปไหนทำไมไม่ออกมาแถลงหรือแสดงความชัดเจนตามที่สังคมเรียกร้องโดยเรื่องนี้ค่ะคุณบุ๋มปนัดดาค่ะเขาได้โพสต์ข้อความนะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับระบุค่ะว่าคนงานที่รอดออกมาจากตึกจนถึงวันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้พวกเขาไม่มีเงินไม่มีงานทำไม่มีผู้ใหญ่มาพูดคุยเลยว่าจะเอายังไงต่อใครคือคนรับผิดชอบจะเยียวยายังไงสตง.ไปไหนทำไมไม่มาแถลงข่าวอธิบายตามที่ทุกคนเรียกร้องอยากกลับบ้านหรือไปทำอะไรไกลก็ไม่ได้เพราะใจอยู่ที่นี่บางคนลูกอยู่ในอาคารบางคนเมียอยู่ด้านในผ่านไปแต่ละนาทีเหมือนใจจะขาดวันนี้บุ๋มเลยเป็นตัวแทนจากมูลนิธิองค์กรทำดีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นไปให้ก่อนค่ะโดยคุณบุ๋มปนัดดาค่ะเขาก็ได้มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนการค้นหานะคะและก็มีการมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับญาติผู้สูญหายค่ะรายละ หนึ่งหมื่น บาทรวมถึงให้กับทีมกู้ภัยที่ทำงานอย่างหนักในพื้นที่ด้วยค่ะซึ่งหลังจากที่คุณบุ๋มปนัดดาค่ะได้มอบเงินให้กับทีมกู้ภัยเนี่ยก็มีทีมกู้ภัยค่ะที่ซาบซึ้งใจถึงกับก้มลงกราบคุณบุ๋มปนัดดาเลยค่ะและจากเคสที่มีเด็กหญิงรายหนึ่งค่ะวัย สิบเก้า ปีต้องกลายเป็นเด็กกำพร้านะคะเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ซึ่งล่าสุดค่ะคุณ ก้อง ห้วยไร่แล้วก็คุณกันจอมพลังได้ยื่นมือช่วยเหลือให้ชีวิตน้องได้เดินหน้าต่อโดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณกันจอมพลังได้โพสต์คลิปเรื่องราวของเด็กหญิงวัย สิบเก้า ปี ที่มารับเงินเยียวยาจากตนเองค่ะ และที่น่าเศร้าใจก็คือน้องเขาค่ะสูญเสียทั้งพ่อและแม่ไปจากเหตุการณ์ตึกสตงถล่ม ซึ่งตอนนี้ค่ะเหลือแค่คุณยายและน้องชายที่ยังเล็ก และเมื่อเล่าเรื่องราวของน้องให้กับคุณ ก้อง ห้วยไร่ฟังค่ะ คุณกันก็บอกว่าคุณ ก้อง ห้วยไร่เนี่ยที่มาเยี่ยมญาติผู้ประสบภัยตามคำเรียกร้องนาทีนั้นเกิดเหตุสุดซึ้งขึ้น เมื่อคุณ ก้อง ห้วยไร่ค่ะขอรับเด็กหญิงรายนี้วัย สิบเก้า ปีเป็นบุตรบุญธรรมค่ะ โดยคุณกันจอมพลังค่ะได้มีการโพสต์คลิปนาทีประทับใจและเล่าว่ามีน้อง สิบเก้า มารับเงินเยียวยาจากมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ สามหมื่น คุณพ่อน้องเป็นร่างดำส่วนแม่น้องผ่านไปเจ็ดวันยังติดอยู่ในตึกตอนนี้น้องเหลือเพียงยายชรากับน้องเจ็ดขวบ แล้วพ่อกับแม่ก็เป็นคนส่งน้องเรียน ผมอยากให้อนาคตน้องทั้งสองคนไปต่อได้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ จึงรับส่งเสียน้อง สิบเก้า และเจ็ดขวบเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี ส่วนพี่ก้อง ห้วยไร่รับน้องเป็นลูกทิศทางของอนาคตของน้องต้องฝากกับพี่ก้องแล้วครับในขณะที่คุณ ก้อง ห้วยไร่เองค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงว่าเพราะเหตุใดค่ะจึงรับลูกสาวเหยื่อตึกสตงถล่มรายนี้เป็นลูกบุญธรรม โดยคุณ ก้อง ห้วยไร่ค่ะก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะคะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมกับมีการระบุข้อความว่ามันเป็นสัญชาตญาณของคนปกติทั่วไปที่จะไม่ลังเลในการจะดึงใครสักคนขึ้นมาจากหลุมที่เต็มไปด้วยความอ้างว้างและมืดมน หน้าที่ของผมหลังจากนี้ก็คือการเยียวยาหัวใจของลูกสาวคนนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพื่อให้เขาอยู่ในโลกอันโหดร้ายใบนี้อย่างพอดี ขอบคุณทุกท่านที่อยากสนับสนุนให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น สักวันหนึ่งหวังว่าเขาจะเติบโตและได้ไปใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาควรเป็นต่อไป ซึ่งต้องบอกว่านาทีที่คุณ ก้อง ห้วยไร่ค่ะได้ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยนะคะ เจ้าตัวก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยค่ะ
โอ้คิดเยอะแค่พยายามให้มาอย่างน้อยมาอยู่นี่มาอะไรอย่างเงี้ย
นะลูกนะ เนาะ เป็นลูกสาวพ่อกล้องเนาะ
มีกำลังใจ
ลูกเนาะแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ต่อกับโลกโลกใบนี้ อ่าได้เลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยว
จัดให้จัดให้พี่
พี่การเรื่องการเรียนพี่การ
เดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องเรียนผมดูแลให้เลย
แต่เรื่องดูแลแบบเขาเรื่องสภาพจิตใจอะไรเขาเป็นผมขอเป็นลูกใช่
เวลาไปออกงานใช่
บางทีไปเนี่ยเหมือนเจอครั้งเนี้ยนั่งงานต้องอยู่ตึกสูง คนกลัวความสูงกลัวถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ทำรองานมาทั้งเดือนเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นความเข้าใจเด็กเห็นทุกอย่างไม่
เข้าใจ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้พูดกับพวกเขา ได้เลย
ทำไฟเป็นใช่ไหมลูกช่วยพ่อตอนนั้นได้ตังค์วันละกี่บาท ไม่เอาตังค์มาช่วย เนี่ยหัวอกเดียวกันเพราะว่าเคยทำงาน อย่างงานช่าง
งานรับเหมา ได้เลยเดี๋ยวเอา
อาจจะไม่รบกวนพี่การเรื่องเรียน
อันนี้ช่วยกันเพราะว่าเดี๋ยวน้องเขายังมีน้องสามคนเดี๋ยวผมจัดการ
ได้ครับ
นะก็ช่วยกันเดี๋ยวค่าเรียน support ให้แล้วก็เนี่ยฝาก
เนี่ย
อนาคตของน้อง
หัวใจผมเลี้ยงเอง
ที่นี่ใช่
อาจจะไม่ได้ดีมากนะลูกแต่พ่อจะเลี้ยงด้วยความรักเท่ากับลูกๆทุกคนที่อยู่กับพ่อเพราะว่าผมผมมีลูกๆน้องๆอยู่ด้วยกันเยอะ
ดีมาก
แต่พวกเขาไปอยู่ด้วยกันพวกเขาจะสนุกกับการใช้ชีวิตในแบบว่าเฮ้ยฉันมีพ่อเป็นแม่นะฉันมีชีวิตแบบนี้นะอย่างนี้มันจะเด็ก ว่าทำหน้าที่ของหนูแหละ พ่อรู้ว่าหนูไม่ไม่ใช่คนที่จะไปเรียกร้องจะต้องได้นั่นได้นี่พ่อรู้ว่าหนู ทำงาน
โอเค โอเค ครับอ่าน้องเนี่ยเมื่อวานผมมีโอกาสได้เจอนะ เพราะว่าตอนนี้ผมออกเงินเยียวยาให้คนที่เป็นร่างดำนะครับ คนละสามหมื่นเมื่อวานเนี่ยส่วนน้องเนี่ยมาก็คือน้องเจอพ่อแล้วนะครับ พ่อของน้องเนี่ย เป็นร่างดำ นะครับ แต่มีอีกคนหนึ่งที่น้องยังไม่เจอก็คือแม่ ซึ่งมีโอกาส แม่มีโอกาสที่เป็นร่างเขียว นะครับ แม่น้องก็อยู่ด้านในทั้งพ่อทั้งแม่ ซึ่งเมื่อวานก็ถามน้องว่าเอาแล้วหลังจากนี้น้องอยู่กับใคร น้องตอนนี้มีน้องเจ็ดขวบอีกคนนึง แล้วก็มียาย นะครับ ซึ่งยายทำงานไม่ได้แล้ว อายุเยอะมากแล้วนะครับ น้องเนี่ยก็กำลังเรียนอยู่ คนที่ส่งให้น้องเรียนก็คือพ่อกับแม่ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เลยทิศทางอนาคตจะเป็นยังไง เมื่อวานเนี่ย น้องก็ร้องห่มร้องไห้ก็อยากจะให้ ให้แม่ออกมานะไม่ว่าแม่จะออกมาในสภาพไหนก็อยากให้แม่ออกมา โอ้คำนี้มันมันกินใจผมอะนะ ผมก็เลยว่า ระหว่างนี้ก็คือไม่ยังไงก็แล้วแต่ละแม่ จะจะเจอกันเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นอนาคตของน้องก็ยังต้องมีต่อน้องเจ็ดขวบก็ต้องมีต่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกินเนี่ยนะพวกการเรียนนะครับ ผมก็เลย รับปากน้องว่าผมจะส่งเรียนให้นะครับนะให้น้องจนถึงปริญญาตรีส่วนน้องเจ็ดขวบก็เหมือนกันครับ ก็จะส่งเรียนให้ถึงปริญญาตรีนะครับ วันนี้ทางพี่ก้อง ห้วยไร่นะครับ มาเยี่ยมให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับ ก็ได้พูดคุยแล้วก็จังหวะขากลับก็ได้เจอน้องพอดี ผมก็เล่าเรื่องน้องให้พี่ก้องพี่ก้องฟังไปส่วนหนึ่งแล้วว่ามีเด็กคนนี้อยู่นะ ซึ่งน่าสงสารเมื่อกี้ออกมาผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่ก้องเขาจะ ตอบว่าอะไรนะครับ ก็คิดว่าคงให้กำลังใจ แต่พี่ก้องเขาโหให้ให้อนาคตน้องอะนะครับ ก็เมื่อกี้ พี่ก้องเนี่ยเขาก็เดี๋ยว พี่ก็คุยว่าเดี๋ยวรับน้องมาเป็นลูก ประเสริฐมากนะสำหรับผมเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก คือผมอาจจะดูแลเรื่องการศึกษาได้ดูแลอะไรได้ แต่คนที่กำหนดทิศทางอนาคตชีวิตของน้อง คือผมมองว่าน่าจะเป็นพี่ก้องแล้วเพราะว่า ตัวผมอะคง คงคงไม่ได้มี มีเวลาจะดูทั้งหมดผมพูดตรงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เข้าใจหัวอกน้องจริง ๆ คือพี่ก้อง พี่ก้องอ่ะ คือน้องอ่ะเขาทำงานก็คือช่วยพ่อมาทำงานช่างแบบนี้ทำไฟ พี่ก้องเคยใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเคยมารอทำงาน เป็นคนงานเหมือนกัน ผมว่าเขาเข้าใจหัวอกเดียวกันที่ก้องเคยเป็นคนงานก่อสร้างรอคนมาจ้าง แล้วมาถึงทุกวันนี้ได้อะ เพราะว่าเส้นทางเขาอะสุดยอด เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าน้องได้ อยู่กับพี่ก้อง อนาคตผมว่าดีไม่ดี ได้เท่าเขาอะ นะจังหวะนะครับก็ก็ผมยินดีมากขอบคุณพี่ก้องมากๆที่ ช่วยทุกอย่างนะครับช่วยมากๆนะช่วยทั้งเงินช่วยทั้ง ทั้ง ให้กำลังใจทุกคนเนี่ยมาเยียวยามาฮิวใจผมด้วยฮิวใจคนข้างในด้วยขอบคุณมากจริงๆ
ขอบคุณพี่กันมากๆนะขอบคุณพี่ทุกคนด้วยแล้วก็
ครับ
ยังรอก็รอแม่อยู่ใช่ไหม
ของน้องก็ยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถช่วยคุณแม่ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ใช่ อยากได้ได้คุณแม่ยังไงก็ได้ไม่มีชีวิตก็ได้หรือมีชีวิตก็ดีค่ะ
เห็นน้องมานั่งรอตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็ติดตามการค้นหาตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่กล้า ไปจุดธูปหนูบอกอะไรหนูคิดว่าแม่หนูยังมีชีวิตอยู่หนูก็เลยไม่จุดไม่อะไร
อืม อืม
ทราบข้อมูลมาว่าน้องจะเรียนจบแล้วและตอนนั้นคือคุณพ่อคุณแม่ก็มีความหวังว่าอยากจะดูการ จบการศึกษาของลูก
ใช่
เขาเคยบอกว่ายังไงอะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่จะทำงานที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วก็จะไปอยู่บ้านเพื่อรอรับปริญญาหนู
อืม
คุณพ่อพูดไหมฮะว่าจะรอดูการรับปริญญา
พูดค่ะ
อืม อย่างน้องมีความฝันอยากเป็นอะไรบ้างลูก
หนูอยากเป็นช่างไฟเหมือนคุณพ่อนี่แหละค่ะแต่ว่าเลือกเรียนการตลาดเพราะว่า
อืม
อยากได้ใบปริญญาให้คุณพ่อหนึ่งใบแล้วก็ใบประกอบอาชีพหนึ่งใบ
อืม คือปริญญาใบนี้ปริญญาใบนี้ก็คือหนูตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเอามาให้กับคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
มีความมีความตั้งใจยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
คือพ่อไม่ได้บังคับว่าให้เลือกเรียนสาขาอะไรแต่ขอแค่ตั้งใจเรียนในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วก็ไม่เหลวไหลในสิ่งที่ตัวเองเลือก ทำไปใช้ชีวิตคนเดียวแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้แค่นี้ค่ะ
วันนี้วันนี้ก็คือยังฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างไหมที่เขาพยายามช่วยกันค้นหา คนงานหลายๆคนรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่เรา
ก็เขาก็เหนื่อยเหมือนกันเหมือนเราเหมือนกันที่เรามานั่งรออยู่นี่เขาเหนื่อยกว่าเราเป็นร้อยร้อยเท่าเลยค่ะไม่โทษนะคะที่แบบ ที่เขาทำงานช้าแต่เขาเพราะว่าเขาต้องวางแผนหลายๆอย่างเพื่อไม่ให้กระทบกับคนที่อยู่ติดอยู่ข้างในด้วยเหมือนกัน
อืม
โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว น้องด้วยนะเดี๋ยวพี่ช่วยกันดูแลโอ้ยสุดยอดนะผมมีพี่สองคนดูแลที่สุดแล้ว เชิญจ้ะเชิญ ถามพวกเรา มาเอาใครเอาข้อมูลอะไรเพิ่มไหมเอาอะไรไหม ไม่เอาส่งพี่ก้องกลับบ้านแล้วนะ ฮะ โอเคนี่เอาของน้องไปอ่านจะเอาน้องใช่ไหมเอาน้องด้วยใช่ไหมเอาเชิญน้องมาหน่อย
แจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค
นี่ดีเลยพี่ก้อง
ไม่อะ ไม่พี่ก้อง
ดูแล เป็นพ่อให้อนาคตเดี๋ยวค่าเดิมค่าเรียนที่จัดการให้แต่คนนี้จะพาเขาเติบโตไปนี่คือคือคนนี้แล้วนะ เพราะว่า มา โอเคเลย
เอาไปใส่เลยใส่ที่เดิม เอาไปใส่ที่เดิม
เอาด้านหน้าก็ได้มาแทรกมาด้านหน้ามา มาโอเค
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์